ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการ ห้องข่าว 93 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น. ถึง 21 น. และรีรันเวลา 9:10 น. ถึง 9:30 น. ทางสวท.เบตง FM 93 MHz และวิทยุออนไลน์ radio.prd.go.th/betong โดยทีมข่าว สวท.เบตง
อำเภอเบตงจังหวัดยะลาร่วมปล่อยตัวนักกีฬาวิ่งเทรลทดสอบเส้นทางเตรียมการแข่งขันวิ่งตามภูมิประเทศ Amazean Jungle Trail ที่จะมีขึ้นในวันที่ 7-8 พฤษภาคม 2564 พร้อมยกระดับให้เป็นหนึ่งในรายการ World Series ที่เป็นสนามรับรองเป็น by UTMB สนามที่ 2 ของไทย ที่บริเวณทางเข้าอุโมงค์มงคลฤทธิ์อำเภอเบตงจังหวัดยะลา นายเอกยังอภัยนาสงขลานายอำเภอเบตง พร้อมด้วยนายสกุลเหล่งลักกุลนายกเทศมนตรีเมืองเบตงร่วมปล่อยตัวนักกีฬาวิ่งเทรลจาก UTMB เอเชียทดสอบเส้นทางเตรียมความพร้อมกิจกรรม Amazean Jungle Trail อำเภอเบตงจังหวัดยะลาตรวจสอบเส้นทางระยะทางในการวิ่ง 50 กิโลเมตรและร่วมทดสอบวิ่งเส้นทางระยะทาง 20 กิโลเมตรระหว่างวันที่ 20 ถึง 21 ธันวาคม 2564 นายเอกยังอภัยนาสงขลานายอำเภอเบตงกล่าวว่าตามมติที่ประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือกพต.ซึ่งมีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานได้เห็นชอบให้ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต.กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาการกีฬาแห่งประเทศไทยและจังหวัดยะลาเป็นเจ้าภาพหลักจัดการแข่งขันวิ่งตามภูมิประเทศ Amazean Jungle Trail อำเภอเบตงจังหวัดยะลาเพื่อยกระดับมาตรฐานเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจเมืองท่องเที่ยวด้านกีฬาไปสู่ระดับนานาชาติเป็นแหล่งสร้างรายได้ใหม่ของประเทศและผลักดันการแข่งขัน Amazean Jungle Trail อำเภอเบตงจังหวัดยะลายกระดับให้เป็นหนึ่งในรายการ World Series ที่เป็นสนามรับรองเป็น by UTMB สนามที่ 2 ของไทยจากเหนือสุดแดนสยามลงมาใต้สุดแดนสยามซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 7-8 พฤษภาคม 2564 อำเภอเบตงจังหวัดยะลาโดยได้มีการกำหนดภายใต้มาตรการสาธารณสุขและแนวทางของการดำเนินงานจัดการแข่งขันวิ่งเทรลภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อไวรัสโคโรนา 2019 และ SOP ที่ได้รับความเห็นชอบจากสบค.อย่างเคร่งครัดค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว 93 ทาง สวท.เบตง FM 93 MHz และวิทยุออนไลน์ radio.prd.go.th/betong ได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้